วันนี้กินข้าวป่าครับ
นี่ครับเรามาทำอาหารกัน
กะเพราป่าครับ เฮ้ยนี่อะไรวะเฮ้ยกะเพราป่า กะเพราป่า
ทำท่าไปเก็บ
ไอ้เหี้ยแม่งมาได้ไงเนี่ยชิบหายเลย แม่งอย่างหอม
หาไม่เหียงมาหาไม่เหียงมา
อย่างหอมโอ้ยกูฮักไว้ให้นั่นนะน้อยๆนั่นนะ เบิ่งไง
เดี๋ยว
นั่นนะ ไปบ้องล่างหรอวันใส่เด้ เดี๋ยวใส่แมงโหลด สะอาดอยู่แล้วดอกของปลา ดูฮะกะเพราในป่าเลยฮะ
พอป่าครับ
มีแต่ป่าครับ แคมป์คนบ้าครับนี่แคมป์คนบ้า
รู้จะได้แดกดี
หมูติดหมอครับพี่น้อง <laughs> หมูติดหมอแล้วพี่น้อง ดูฮะกะเพราป่าฮะ กะเพราหมูต่อนฮะ <laughs> หมูเป็นต่อนเลยฮะ <laughs> เครื่องปรุงนะฮะ
นี่ครับเราหาของจากธรรมชาติทางนั้นครับ
<laughs> วัตถุดิบมีอะไรบ้างเชฟ <laughs> วัตถุดิบมีอะไรบ้างเชฟ
มีใบหอมแขกครับ
<laughs> นี่กะเพรานี่กะเพราครับ
กะเพรา ป่าครับพริกขี้หนู
<laughs> บักซอเนี่ยบักซอผ่านแล้วเนี่ย แต่บางได้เขาบอกให้ฟังเหมือนแรกมันนี่ว่าอู้ อู้เอิญกูเนาะนี่ว่า
นี่ครับเครื่องครับ
นี่เครื่องปรุงครับ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับ แซ่บบ่แซ่บบ่ซ่ามัน กินอย่างเดียว กลัวเครื่องปรุงหลายกว่าเนื้อเลย <laughs> เป็นนะ โอ้แล้วขึ้นมาไว้แต่ว่าครับ ดูครับมีสมาชิกมาเพิ่มครับ
หาใบตองมาเดี๋ยวเอาใบตองมา
พี่น้องใบตองอยู่ใส่
เดี๋ยวทางฟังหุ่น
ดูครับสมาชิกมาเพิ่มครับนี่คือทีมงานของเราครับ
คนป่าครับ
นี่คือทีมงานสุดยอดปรมาจารย์แห่งการเดินป่าครับ <laughs> เดี๋ยวกูได้วิดีโอไปผู้เดียว จมไปผู้เดียว บ่ล่างบ่ล่าง เดี๋ยวใส่เลย โอ้มันบ่ตายดอก มีรอยเขี่ยครับแต่ว่ามีห้อยเขี่ยป่ะมัน เห็นห้อยเขี่ยหรอเพี่ย เห็นเพี่ย นี่รอยไก่ป่านะทุกคน <laughs> วันมาเบิ่งอันนี้วันกูเห็นไหหยังวะ เป็นโถไหม โถหยังวะ เออ บ่มีต้นกล้วยอ่ะ เออ นี่ครับรอยครับ รอยเขี่ยครับ วัน มาเบิ่งนี่วัน เป็นน้ำกูมาเบิ่งนี่ก่อนมาเบิ่งนี่ก่อน นี่ครับดูนะครับเดินมาเฉยก็เจอครับ กาตายครับ ฮะ แล้วนี่โถอะไรไม่รู้ครับ เดินมาก็เห็นนะครับ มีของจริงนะฮะ
นี่นะ
ไม่รู้มีกับดักเหี้ยอะไรป่ะครับ ดูนะครับ
รอยใหม่ๆทั้งนั้นครับ
มึงเบิ้งหายเอียงเนี่ย แล้วมึงเบิ้งเอียงอ่ะ
ประเดี๋ยว นกนี่
อีกาเด้นะ
เดี๋ยว
กูอยากได้กระโหลกมันน่ะ
ไปพี่เขา
เนี่ยมาเบิ่งฟันเนี่ย กูล่ะ อยู่ทางหัว
ไม่เดี๋ยวกูพาออกล่ากินเขากัน นี่ละ เดี๋ยวกูพาตัวมีวิชา
เบิ่งดูกูล่ะแป๊บ
กูต่อสู้ตัดเลย
นี่คือเรื่องหลอนแห่งป่าแห่งนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ได้ความแล้วก็เลย กวนยังอ่ะ
ผู้ใดอยู่คุณ
พอหำ
ฟาร์มสิ
มึงหลอนเถอะ
ที่ยังด้วย
ลอกล่ากันเถอะ ฮะ
เดี๋ยว
นี่ครับพักสมองมา
แต่ว่าเมื่อกี้หูเขาเด็ด
แก่อีหยัง เนาะ เราจะเปลี่ยนการทำอาหารมาเป็นการ ปรุงเป็ดนะครับ